สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไป วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็น วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้าหรือเจ้าหยกเพชรวอสุขสันต์แก้มือกันอีกครั้งนะครับหลังจากเจ้าหยกเพชรเคยแพ้นอกยกที่สองมา วันนี้ วี ไอ พี ต่อปอนด์หนึ่ง คู่ที่สองก็จะเป็นแสนเก่งหมอเถินหมอบอมเถินลำปางนะพบกับทางด้านซ้ายนคร นายกหนุ่มสารยานะครับซ้ายนครมาแทน วันนี้เจ้าแสนเก่งเลยต่อหนักสองปอนด์นะครับร้อยเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ และคู่ที่สามก็จะเป็นวุฒิเดชที่เดชเก้าสิบเก้านะครับนักชกจากโคราชพบกับทางด้านดาวนภา บี ซี เค ยิม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นนักชก ดาวรุ่งนะครับฟอร์มสด เจ้าถิ่นดาวจิตเมืองนนท์ เป็นคู่แฝดนะครับดาวจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรนิรันดร์ดาวรันสารคาม วันนี้เพชรนิรันดร์ก็เป็นทีมเยือนนะครับพบกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ นี่เป็นรายการมวยวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้น วี ไอ พี มาหนึ่งร้อยสามปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่ชกก็คือทางด้านหยกเพชรมาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สามก็จะเป็นวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับพบกับทางด้านดาวนภา บี ซี เค ยิม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นดาวจิตเมืองนนท์พบกับทางด้าน เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะคู่แรกนั้น วี ไอ พี เคยชนะนอกมายกที่สอง วันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่อเจ็ดสี่นะครับ คู่ที่สองแสนเก่งมวยในรายการวันนี้ต่อหนักสองปอนด์ เป็นต่อทางด้านซ้ายนครอยู่ที่ห้าสามนะครับวุฒิเดชดาวนภาวุฒิเดชเป็นต่อห้าสี่ ส่วนดาวจิตเมืองนนท์เป็นต่อเพชรนิรันดร์ในราคาสามสองนะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับ ที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ มวยทุกวันนี้นะครับชี้ตัวแพ้ชนะยากมาก เข้าตัวถูกออกตัวบังทุนพอชี้ได้ แต่ว่าจะบอกว่าใครแพ้ชนะอันตรายมากครับช่วงนี้ มวยต่อยตามราคาเรทราคาเรทไหลต่อแบบแปลกๆมวยไม่มาสู้ แพ้น็อกผลการชก ชูสวนมีทุกรูปแบบครับทุกวันนี้ ผมก็เลยแนะนำอยากให้พี่น้องเข้าไปสัมผัสกันนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำนะครับคู่แรกนั้นมาดูนะครับมารักมาชอบผมนะครับคู่แรกนั้น วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น ตัวนี้ก็ หนักแรงครับ เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องสลับใบหน้าแข็งแกร่งแข็งแรงบูตลอดเดิน ตะแลนยันห้ายกนะครับตัวนี้หยกเพชรสูงยาววันนี้เข้าตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งเคยแพ้น็อกมา หยกเพชรนี่หยกเพชรวอสุขสันต์ซ้อมอยู่เพชรบูรณ์นะครับตัวตัวนี้ฝีมือดีสูงยาวได้เปรียบรูปร่างวันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก แต่ผมมองว่า น่าจะต้านความหนักแรงความบู๊ความบ้าระห่ำของ วี ไอ พี ยากคู่นี้ลุ้นได้ถึงน็อก มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคู่นี้ ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสนับน็อกสูงมากหน้าตู้เล่นได้เล่นเอานะครับเล่นนับน็อกมานะครับ ผมชอบไปที่ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นวันนี้ลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่ที่สองครับแสนเก่งนักชกในรายการนะครับจากโคราช หมอบอมเถินลำปางเพื่อให้การสนับสนุน เถวซ้ายนครตัวนี้หนักแรงฝีมือดีหลากหลายนะครับแต่ว่าวันนี้มาแทนได้หนักสองปอนด์ กระดูกมวยเป็นรองนะครับการเตรียมตัวเป็นรอง วันนี้ได้หนักสองปอนด์แต่ว่าเป็นรองครบวงจร เป็นทีเด็ดในรายการครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปาง คู่รองเพลงรายการวันนี้วุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเจอกับดาวนภาวุฒิเดชเข่าในแข็งแกร่งซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้าเดินจับเดินที ปอดใหญ่ปลายแรงส่วนดาวนภาก็หลากหลาย ฝีมือดี ปอดใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความมั่นคงของวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าคู่เอกของรายการวันนี้นะครับดาวจิตเมืองนนท์เจอกับเพชรนิรันดร์ ดาวสูงยาวหลักเหลี่ยมดีซ้อมทีมงานผู้จัดเพชรนิรันดร์นี่หนักแรงฟอร์มสดซ้อมอยู่กับผู้กองดันที่สารคาม เรเปิดมาให้เป็นต่อห้าสามเจ็ดสี่ลงทุนลองเพชรไปที่เพชรนิรันดร์นะครับ ลองแล้วมีโอกาสลุ้นได้มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอานะครับผมชอบไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นเปิดหัวมาที่เด็ดในรายการลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับ คู่ที่สองแสนเก่ง หมอบอมเถินลำปางต่อสองปอนด์แต่ว่าเป็นมวยในรายการกระดูกดีกว่าวันนี้ดีกว่าเยอะนะครับเป็นทีเด็ดตัวที่สอง ตัวที่สามวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้น่าติดตาม คู่ที่สี่ของรายการวันนี้นะครับคู่เอกลงทุนรองไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม น่าจะเบียดผ่านท้ายๆท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ